ห้า เคล็ดลับจัดการเงินแม่ที่ลูกกตัญญูต้องรู้ก่อนสาย สวัสดีครับทุกคน คุณรู้ไหมครับว่า หนึ่งใน ห้า ของผู้สูงอายุไทย ต้องพึ่งพารายได้หลักจากเบี้ยยังชีพคนชรา เดือนละ หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย หรือว่า หนึ่งพัน บาท แต่วันนี้ผมจะมาเปิดเผยเคล็ดลับสุดยอด ที่จะช่วยทำให้คุณวางแผนการเงินเพื่อแม่แบบที่ไม่ต้องหวังพึ่งเบี้ยยังชีพคนชราได้อย่างมือโปรเลยนะครับ มาดู ห้า เคล็ดลับสุดเจ๋งกันครับ หนึ่ง จัดทำงบประมาณแบบสบายกระเป๋าสบายใจ ลองนึกภาพแม่กำลังจับจ่ายใช้สอยอย่างสบายใจ โดยไม่ต้องกังวลว่าเงินจะหมด เพราะมีแผนการใช้เงินที่ชัดเจน ฟังดูดีใช่ไหมครับ งั้นอย่าช้าครับ เริ่มด้วยการประเมินค่าใช้จ่ายจำเป็นรายเดือน กำหนดงบสำหรับกิจกรรมที่แม่ชอบ และไม่ลืมวางแผนค่าใช้จ่ายล่วงหน้าสำหรับเหตุการณ์พิเศษ ลองแนะนำให้แม่ใช้แอปบันทึกค่าใช้จ่ายง่ายๆ เพื่อติดตามการใช้จ่าย ผมเชื่อนะครับว่าคุณจะสามารถช่วยแม่ให้ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นลงได้มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากเริ่มทำงบประมาณ สอง สร้างกองทุนฉุกเฉินมหัศจรรย์ ตั้งเป้าเอาไว้นะครับ หกถึงสิบสอง เท่าของค่าใช้จ่ายรายเดือน แล้วเก็บไว้ในบัญชีเงินฝากที่เข้าถึงง่ายๆ เคยไหมครับที่แม่ต้องเข้าโรงพยาบาลกระทันหัน แล้วเราต้องวิ่งหาเงินจนหัวปั่น กองทุนนี้ล่ะครับ จะช่วยทำให้คุณหายห่วง เพราะจะช่วยรองรับทั้งค่ารักษาพยาบาลฉุกเฉิน การดูแลระยะยาวที่ไม่คาดคิด การซ่อมแซมบ้านฉุกเฉิน และอุปกรณ์ช่วยเหลือที่จำเป็นเร่งด่วน ลองคิดดูนะครับว่าถ้าแม่มีเงินสำรองก้อนโต แม่จะรู้สึกอุ่นใจแค่ไหน สาม จัดการสินทรัพย์แบบเซฟไม่ต้องเสี่ยงมากก็เลี้ยงแม่ได้ เน้นการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำ เช่น พันธบัตรรัฐบาลหรือว่าเงินฝากประจำ แล้วกระจายเงินออมในหลายๆธนาคารไม่ให้เกินธนาคารละ หนึ่งล้านบาทนะครับ เพื่อให้ได้รับความคุ้มครองสูงสุด สี่ ใช้สิทธิ์แบบฉลาดรู้ดูแลแม่ รู้ไหมครับว่ามีสิทธิพิเศษมากมายที่รอแม่คุณอยู่ ทั้งสิทธิประโยชน์จากภาครัฐและสิทธิการรักษาพยาบาล ห้า ทบทวนแผนแบบรู้ทันก่อนพลาด เหมือนการตรวจสุขภาพประจำปี แต่นี่คือการตรวจสุขภาพการเงินของแม่ ผมขอ challenge ให้คุณลองทำแค่หนึ่งอย่างใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ แล้วมาแชร์ผลลัพธ์กันนะครับ รับรองครับว่าคุณจะตกใจกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น จำไว้นะครับ ทุกวินาทีที่ผ่านไป คือโอกาสที่หายไปในการสร้างความมั่นคงให้แม่ เริ่มตอนนี้ครับ ก่อนที่จะสาย อี พี นี้คุณได้เรียนรู้วิธีการจัดการเงินของแม่แบบมือโปร ที่จะช่วยให้ทั้งแม่และคุณหลับสบายไปอีกหลายปี ถ้าคุณรักแม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อไม่พลาดทุกเคล็ดลับการดูแลแม่ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้ากับเรื่องประกันที่แม่ต้องมี แต่โรงเรียนอาจจะไม่เคยสอน ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ